โธ่ ป๊าดโธ่ ปี้น้อง ตั๋วแต๊ตั๋วว่า ว่าละ เนื้อหวานๆ นะครับ นี่ครับ วัตถุดิบเฮา มีปลาไหล ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวจะใส่มะขามหน้อยนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาจัดเมนูเด็ดๆ ด้วยกั๋นครับ เชิญติดตามครับ นี่ครับ ตั้งหม้อเลยครับ ตั้งหม้อ ตั้งกระทะเลยครับ เติมน้ำลงไป ต้มน้ำหื้อเดือดๆ นะครับ เดี๋ยวจะต้มเปรตครับ ต้มเปรต เอาเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ข่าตะไคร้ที่เราทุบไว้นะครับ ลงไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ เอาปลาไหลลงไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ลงไปนอนอยู่ในหม้อแล้วครับ เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำ